สวัสดีค่ะ หายไปหลายวันเลย วันนี้เราจะมาอัปเดตดอกไม้พร้อมส่งนะคะ รวมถึง พวงหรีดที่เราทำเนาะ ก็พามาดูพวงหรีดก่อน ที่หายไปก็นี่เลยค่ะทุกคน พวงหรีดเต็มเลย ตอนนี้ก็คือทำให้ครบรอไปส่งนะคะ ก็อันนี้เลย มีทั้งพวงกลมแล้วก็พวงที่เป็น อะไรนะ เป็น ไม้โครงหรีดนะคะ นี่ไง ผู้จัดการใหญ่ <laughs> นี่เลย สวัสดีเจ้า
เจ้า
ยายฮอนก็
แอน ห่อนกานี่ขยับขยับ
<laughs> นี่เลยฝีมือยาย อันนี้เป็นวิดีโอ
เปิดพัดลมก็บ่ได้ฮ้อน
<laughs> ยายบอกเปิดพัดลมก็บ่ได้ฮ้อน นี่เลย
<laughs>
อันนี้ฝีมือยายหมดเลย ยายทำกระดาษไว้ให้ทุกวันเลย
อืม
สุดยอดเลยเนี่ยก็ฝีมือยายจ้ะ ฝีมือยายหมดเลย
<laughs>
<laughs> เป็นผู้จัดการใหญ่ <laughs> อยู่ที่บ้าน ถ้าไม่มียายนี่ไม่ทันเลย เดี๋ยวจะพาดูดอกไม้ที่พร้อมส่งนะคะ ค่ะสำหรับดอกไม้พร้อมส่งของเรานะคะ ก็เป็นกล้วยไม้สวยๆเลย แล้วก็ นี่เลย สีฟ้า สีขาว สีชมพูเข้ามาเพิ่มที่ขาดไปนะคะ ใครสนใจก็ทักทายเข้ามานะคะ ช่วงนี้มีน้อย ใครมาก่อนได้ก่อน อันนี้ก็เช้านี้นะคะ เป็นงานดอกไม้ติดพัดลมนะคะ ก็ ทำส่งเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจสั่งเข้ามา พอติดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาถึงดอกไม้หน้าร้านนะคะ ดอกไม้ที่ ทำเตรียมส่งร้านนะคะ ก็มาดูสีสันต่างๆนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อนำไปจัดที่ร้านได้นะคะ ก็ของเราดอกไม้ของเราทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้หน้าร้านวันนี้เราจะเน้นเป็นโทนสีส้มสว่างสดใสนะคะ สวยทุกสีนี่เลย แล้วก็จะมีพวงกลมนะคะ เป็นบานชื่น ช่วงนี้ก็ จัดรอจำนวนครบนะคะ สีม่วง สีต่างๆ ก็มารับชมกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะงานก็ติดต่อกันยาวนี่ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ล้นมือแล้วค่ะ
หน้าวัวหมดก็ต้องปั๊มนะคะทุกคนถ่ายตอนปั๊มก็
ตอนนี้ก็คือ จับพวงหรีดก็ยังไม่เสร็จ
ถ่ายวิดีโออยู่แล้วก็ไม่มีเวลาได้
เดี๋ยวหน้าวัวต้อง
นำมาลงเลยวันนี้ก็เลยว่าเสียดายอุตส่าห์ถ่ายไว้
รอ
พอปั๊มเสร็จเราก็ มา พันก้านข้าวเกสร งานหลายอย่างเนาะเพราะว่า มันต้องหลายขั้นตอนนะคะแต่ละอันก็ต้องทำช่วงนี้ก็ ดอกบานชื่นก็ กำลังทำกรวยกันนะคะเพราะว่าทำพร้อมกันหลายอย่างนี่หน้าวัวที่สำเร็จนะคะช่วงนี้ก็มีแบ่งปันเพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะคะใครสนใจก็ทักทายได้ชมพูเขียวขาว ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจนะคะอุปกรณ์ไม้ต่างๆนะคะก็ทักทายได้วันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของพวงหรีดพัดลมนะคะ แล้วก็ ดอกไม้ติดพัดลมของเราก็ประมาณนี้ สามารถนำไปปรับใช้นะคะขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ว่ารูปแบบก็จะประมาณนี้วันนี้ก็จัดไป 4-5 ตัวด้วยกันนะคะ พูดถึงพัดลมเนาะของเราก็จะใช้ฮาตาริเป็นหลักนะคะมาตรฐาน ทุกวันที่หลังจากเลิกงานนะคะอันนี้ก็เลิกงานก็เร่งงาน มาจัดทุกวันก็เลยห่างหายกันไปเกือบอาทิตย์เลยนะคะก็ยังคงทำอยู่ทุกวันนะคะวันนี้ก็ได้เวลามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะคะสนใจก็ทักไลน์โทรสอบถามตามช่องทางติดต่อที่เราขึ้นไว้ให้ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจแล้วก็อุดหนุนกันเข้ามาก็ขอขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ